ำรวจจังหวัดนครศรีธรรมราชได้ล้อมจับชายที่มีอาการคลุ้มคลั่งนะคะ แล้วใช้ปืนข่มขู่เจ้าหน้าที่ด้วยค่ะ ตรวจค้นรถพบยาบ้า หกพัน เม็ดค่ะ เป็นจังหวะเวลาที่ชุดปฏิบัติการพิเศษตำรวจภูธรนครศรีธรรมราชพร้อมอาวุธครบมือเข้าปิดล้อมผู้ที่ขับรถกระบะป้ายแดงคันหนึ่งนะคะ เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บริเวณถนนนครศรีธรรมราชสงขลาใกล้กับแยกฉิมหลาตำบลหน้าสตนอำเภอหัวไทร ก่อนหน้านี้คนขับรถกระบะคันนี้เขาขับเข้าไปเติมน้ำมันในปั๊มแต่ว่าไม่ยอมจ่ายค่าน้ำมันค่ะแล้วก็ขับรถหนีออกไปพนักงานปั๊มก็เลยแจ้งทางตำรวจให้สกัดจับแต่ชายคนดังกล่าวมีอาการคลุ้มคลั่งแล้วก็ใช้ปืนข่มขู่เจ้าหน้าที่ ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็ต้องเรียกเสริมกำลังกันนะคะแล้วก็ใช้แก๊สน้ำตาแล้วก็เตรียมเข้าชาร์จจับตัวแต่ก็เกิดการยิงต่อสู้ ชายคนนี้ถูกยิงที่บริเวณมือนะคะก่อนจะถูกควบคุมตัวได้ค่ะ จากการตรวจค้นในรถก็พบยาบ้าสามมัดซึ่งมีอยู่ประมาณ หกพัน เม็ดมีปืนและมีดรวมถึงสิ่งผิดกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะคะเจ้าหน้าที่จึงควบคุมตัวส่งรักษาที่โรงพยาบาลแล้วก็เตรียมแจ้งข้อหาดำเนินคดีต่อไปค่ะ